เรามาอยู่กับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เอช วี Premium นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์นะคะ ดูได้เลย เลขไมล์วิ่งไป สี่หมื่นแปดพัน กิโล อ่า คันนี้ก็จะเป็นหลังคาซันรูฟ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรายการรถโคตรสวยรายการนี้นะคะ รับรองว่าเราคัดรถปีใหม่ไม่น้อยนะ แถมมีรับประกันให้แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เอช วี Premium นะคะ คันนี้นะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งปีจดทะเบียนแล้วก็ปีผลิตเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ความประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ได้ความพิเศษหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นชุดแต่งรอบคันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ด้านหน้าเป็นโฉมของปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้จะมีกล้องหน้ารถนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ใส่ชุดแต่งฟอร์มูล่ามาอ่าด้านหน้าชุดแต่งฟอร์มูล่าแบบนี้เลย ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ นะคะ ส่วนด้านข้างล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นของมิชลินนะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ คันนี้มาในสีขาวค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมีกล้องมาให้แบบนี้นะคะ ฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันแล้วก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนมีแหลกหลังคาค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหลังไฟท้ายนะคะ มีโลโก้ Corolla Cross ข้างในด้วยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ คันนี้เป็นรุ่นไฮบริด ด้านหลังนะคะ เป็นชุดแต่งของ Foresta นะ แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังมีอ่ะมีตรงนี้มาให้นะคะ แล้วก็ถาดลงถาดถาดรองมีมาให้พร้อมแล้ว นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เครื่องมือครบเลยนะคะ อุปกรณ์ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะรถสวยสภาพดีนะคะ มาดูกันได้เลยนะคะ ตะเข็บเดิมน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับเลย รถสวยสภาพดีหน้าหลังเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เลขไมล์เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวิ่งไปแค่ไม่กี่หมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ด้านในนะคะ เรามาดูด้านในกันก่อนเลย ด้านในจะเป็นสีทูโทนค่ะ เป็นสีเลือดหมูกับสีดำแบบนี้ แล้วก็กระจกมองข้าง เป็นออโต้ทั้งสี่บาน นะคะ ขึ้นลงออโต้เลยนะคะ ด้านข้างพับ ไฟฟ้าแบบนี้เลย อ่า แล้วก็เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ฝั่งคนขับ พวงมาลัยหนังค่ะ มัลติฟังก์ชัน คันนี้มีฟังก์ชันต่างๆมากมายเลยนะคะ ควบคุมวิทยุได้ตรงนี้นะคะ มี cruise control นะคะ แล้วก็ตัวนี้ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์นะคะ ดูได้เลย เลขไมล์วิ่งไป สี่หมื่นแปดพัน กิโล รถสวยไมล์น้อยแบบนี้นะคะ เราคัดรถมาให้ท่านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านจอเดิมติดรถเลยค่ะ เป็นจอ Android Touchscreen นะคะ แอร์ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็ มีโหมดการใช้งานต่างๆนะคะคันนี้มีโหมดการใช้งานหลายโหมดเลยแล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะมีที่วางแก้วด้าน ตรงกลางนะคะแล้วก็เบาะกลาง อ่าส่วนด้านบนนะคะสภาพภายในอ่าคันนี้ลืมไปว่าคันนี้มีหลังคาซันรูฟแบบนี้ อ่าคันนี้ก็จะเป็นหลังคาซันรูฟ แบบนี้เลย นะคะแล้วก็เนี่ยพวกที่บังดงบังแดดข้างบนนะคะเป็นสีดำนะคะเป็นสีดำแบบนี้นะคะเพดานหลังคา อ่ามีไฟมีกระจกมองเอ้ยมีกระจกมีไฟมีไฟแบบนี้เลย นะแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นไฮบริดตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่ซึ่งเสียงเงียบมากเลยนะคะใช้ไฟฟ้าอยู่นะคะตอนนี้ใครหารถไฮบริดอยู่นะคะแล้วก็คันนี้นะคะรับรองว่าท่านได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้ส่วนด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ค่ะเบาะสามารถพับได้อ่าเบาะจะพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ แบบนี้เลย อ่าพับเรียบไปได้เลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะกว้างขวางมากนะคะถ้าถ้าพับเบาะ อ่าแต่ถ้าเราไม่พับเบาะนั่งได้สบายๆนะคะสองคนสามคนนะแล้วก็นี่แอร์หลัง แอร์หลังแบบนี้เย็นฉ่ำเลยค่ะ เย็นฉ่ำไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างค่ะฝากระโปรงเดิมๆแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะคะน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะคะรับรองได้ว่ารถสวยสภาพดีคันนี้เป็นเบนซินบวกไฟฟ้านะคะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เอช วี Premium นะคะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่งไป สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะรถสวยสภาพดีปีใหม่ไมล์น้อยนะคะคันนี้มีรับประกันให้ด้วยนะคะรถเจ้าของคนเดียวกุญแจสำรองมีทั้งสองดอกเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะคันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นแน่นอนค่ะ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้พิเศษเลยนะคะกรณีลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ผ่อนได้แปดสิบสี่งวดเลย อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะตามเบอร์ด้านล่างที่ขึ้นไว้หรือว่า add ไลน์นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะเราคัดเข้ามาในรายการรถโคตรสวยแล้วรับรองว่าท่านได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ